ผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงร้องไห้กลางสายฝน แล้วทำไมไรเดอร์ถึงรีบเข้ามาช่วยเหมือนรู้จักกันมาก่อน หรือว่าความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย หนุ่มส่งของคนหนึ่งกำลังวิ่งฝ่าลมร้อน กลิ่นน้ำมันและฝุ่นบนถนนทำให้เขาแทบสำลัก มือจับหีบห่อแน่นจนปวดข้อมือ ทันใดนั้นเขาเห็นหญิงสาวล้มลงข้างทาง เธอสวมชุดสีขาวสะอาดตา แต่มีคราบฝุ่นติดเต็มแขนและขา หัวใจเขาเต้นแรง เขารีบวิ่งไปช่วยเธอ มือเขาสัมผัสความเย็นชื้นบนผิวเธอ กลิ่นแป้งและน้ำหอมอ่อนๆลอยมา หญิงสาวพยายามลุก แต่ขาเธอสั่นราวกับขาดแรง เขายื่นมือให้จับ ร่างเธอสั่นสะท้านเมื่อเงยหน้ามองเขา สายตาของเธอเต็มไปด้วยความตกใจและกลัว เขารู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เส้นผมสีดำอ่อนตกลงมาปรกหน้า รอยยิ้มที่ปรากฏเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ลมหายใจเขาติดขัด เสียงรถที่วิ่งผ่านกลับกลายเป็นเสียงก้องในหู เขาพยายามพูดแต่คำพูดติดคอ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง และเมื่อเงยหน้ามองชัดๆ เขาต้องชะงัก เพราะเธอคือลูกสาวของเจ้านายเขา ร่างกายเขาแข็งทื่อ ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ความยากจนและความเหน็ดเหนื่อยที่เขาแบกมาทั้งวัน กลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยทันที แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจยิ่งกว่า คือรอยยิ้มบางอย่างของเธอ ที่แฝงความลับบางอย่าง รอยยิ้มของเธอไม่เหมือนคนตกใจปกติ มันเย็นชาและลึกลับ เหมือนเธอรู้ความลับบางอย่างที่เขาไม่รู้ เขาพยายามกลั้นใจพูด คุณเป็น คำถามติดอยู่ในลำคอ เขามองรอบตัวอีกครั้ง ถนนว่างเปล่า ลมพัดฝุ่นเข้าตา เสียงรถดังแว่วห่างออกไป เธอเงยหน้ามองเขา ดวงตากว้างและมืด มีน้ำตาเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับไหล เธอหายใจแรงราวกับเพิ่งวิ่งมาหลายกิโล เขายืนตัวแข็ง ไม่กล้าขยับ กลิ่นน้ำหอมจางๆทำให้ใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนยืดเวลาออก แม้แต่เสียงหัวใจของเขาเองเขาก็ได้ยินชัด คุณเป็นลูกสาวของเจ้านายผมจริงๆใช่ไหมครับ คำถามที่ออกจากปากเขาเบาจนเกือบไม่ได้ยิน แต่เธอกลับหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเย็นจนผิวหนังลุกเป็นดอก ใช่ แต่คุณไม่ควรรู้ น้ำเสียงของเธอเหมือนกระซิบจากเงามืด เขาก้าวถอยหลังโดยอัตโนมัติ มือยังยื่นออกไปโดยไม่รู้ตัว แต่เธอถอยหนีเพียงเล็กน้อย สายตาของเธอส่องเขา เหมือนกำลังอ่านทุกความคิด ทุกความลำบากทุกความเหน็ดเหนื่อย และทุกความกลัวที่เขาเก็บไว้ เขาสัมผัสได้ถึงความไม่ปกติ ร่างกายเขาเย็นวาบ อากาศรอบตัวเหมือนถูกห่อด้วยเงามืดบางๆ แม้แดดยังส่องแต่ทุกอย่างดูหม่นลง คุณทำไมถึง เขาพยายามถาม แต่เธอก็โบกมือเบาๆ และเสียงหัวเราะของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับก้องในหัวเขา และทันใดนั้น เธอก็ลุกขึ้นเองอย่างรวดเร็ว แต่ร่างเธอกลับเบาและเงียบ เหมือนลอยอยู่บนอากาศ เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนโลกรอบตัวเปลี่ยนไป เขาก้าวถอยหลังอีก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตก และสายตาของเธอ เต็มไปด้วยความลับที่เขาไม่ควรเห็น คุณจะทำอะไรผม เขาถามเสียงสั่น แต่เธอเพียงยิ้มเย็น ก่อนจะก้าวไปข้างหน้า ช้าๆแต่มั่นคง และทุกก้าวของเธอ เหมือนทำให้พื้นดินสั่น เขาพยายามหายใจ แต่เหมือนอากาศรอบตัวหนาและข้นขึ้น ทุกสิ่งเงียบ แม้เสียงรถที่เคยดัง ก็เหมือนหายไปหมด เหลือเพียงหัวใจของเขาที่เต้นดังไม่หยุด สายตาของเธอจับจ้องเขา ทุกความเหนื่อยและความจน เหมือนถูกอ่านออกหมด และเขาก็รู้ ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือเธอครั้งนี้ มันอาจเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเขาไปตลอดกาล รอยยิ้มของเธอยังคงติดตาเขา แต่คราวนี้มันไม่ได้เป็นรอยยิ้มของคนขอบคุณ แต่เหมือนคำเตือน เขายืนนิ่ง สายตายังคงจับจ้องเธอ แต่ร่างกายเริ่มสั่น เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก แม้จะอยู่กลางแดดร้อน เธอเข้ามาใกล้ ทุกก้าวเหมือนชั่งน้ำหนักในใจเขา พื้นดินใต้เท้าเขาเหมือนสั่นเล็กน้อย ลมพัดแรงขึ้น เอาฝุ่นและใบไม้แห้งหมุนวนรอบตัว คุณจะทำอะไรผม เสียงเขาแทบขาด แต่เธอกลับเงียบ เพียงยืนใกล้ แค่สายตาก็ทำให้เขาเกรงทั้งตัว เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน ตุบตุบตุบ เหมือนมันจะกระแทกออกมา ทุกการหายใจเหมือนอากาศหนืด เขาแทบกลืนไม่ลง แล้วเธอก็ยิ้มอีกครั้ง ยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มคนปกติ เหมือนซ่อนความลับบางอย่าง และความลึกลับนั้น มันทำให้เขาอยากหนีแต่ขาไม่ขยับ สายตาของเธอจับทุกการเคลื่อนไหว ทุกกล้ามเนื้อ ทุกความรู้สึก เขารู้สึกเหมือนถูกเปิดโปง แม้แต่ความคิดที่เขาไม่เคยบอกใคร ทันใดนั้น เธอเอื้อมมือมา สัมผัสเบาๆที่แขนเขา เย็นจนถึงกระดูก เขาสะดุ้งราวกับไฟช็อต คุณรู้ไหมว่าผม เขาพยายามพูด แต่เสียงเธอตัดทันที คุณไม่ต้องพูดฉันรู้ทุกอย่างแล้ว เขาหันไปมองรอบตัว ทุกสิ่งดูคงที่ แต่หัวใจเขากลับเต้นไม่เป็นจังหวะ เหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุน และมีเพียงเขากับเธอ ใบไม้ที่ร่วงลงพื้น ฝุ่นที่ปลิวในลม แม้แต่เสียงรถที่เคยดัง กลับเหมือนถูกกลืนหาย เหลือเพียงความเงียบ และความตึงเครียดที่บดขยี้เขา เธอเข้ามาใกล้จนเกือบชนหน้าเขา และในขณะนั้น เขาเห็นสายตาของเธอเปลี่ยนไป จากความตกใจเป็นอะไรบางอย่าง เย็นเยียบ และคมคาย เหมือนเธอกำลังอ่านใจเขาอยู่ คุณช่วยฉันโดยไม่รู้ตัว เธอกระซิบ เสียงนั้นเหมือนก้องในหู เขาสะดุ้ง แต่ไม่กล้าแม้แต่จะถอยหลัง มือเธอจับมือเขา ความเย็นแผ่ไปทั่วร่าง เขารู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น และเวลารอบตัวช้าลง ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวน และเขารู้ ไม่ใช่แค่เขาที่ตกใจ แต่โลกทั้งโลกรอบตัวกำลังเปลี่ยนไป คุณคือใครกันแน่ เสียงเขาสั่น แต่เธอกลับยิ้ม รอยยิ้มนั้น ราวกับซ่อนคำตอบที่เขาไม่อยากได้ยิน เธอถอยไปหนึ่งก้าว แต่สายตายังคงจับเขา เหมือนตรึงเขาไว้กับที่ เขาพยายามก้าวถอย แต่ขากลับเหมือนหนักขึ้น เหมือนมีแรงบางอย่างดึงเขาไว้ แล้ว เธอก็พูดคำเดียว ช้าๆ เย็นเยียด ตามฉันมา ความรู้สึกประหลาดแผ่เข้ามา ระหว่างความกลัวกับความอยากรู้ เขาอยากวิ่งหนี แต่ขากลับขยับไม่ได้ เหมือนสมองและร่างกายถูกล็อก ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด แม้ลมก็หยุด แม้เสียงรถก็เงียบ เขาและเธอ อยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความตึงเครียด รอยยิ้มของเธอ และคำพูดเพียงคำเดียวทำให้เขารู้ว่า ชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขายังคงยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก สายตายังคงจับจ้องเธอ แต่ร่างกายเหมือนถูกมัดไว้ ทุกการหายใจเหมือนถูกอัดแน่น เธอก้าวเข้ามาใกล้ แต่ไม่แตะต้องเขา เพียงแค่สายตาที่ลึกและเย็น เหมือนมองทะลุจิตใจ ทุกความกลัวและความหวาดระแวงถูกเปิดออก ตามฉันมา เสียงเธอกระซิบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เหมือนก้องอยู่ในหัว เขาพยายามพูดแต่เสียงไม่ออก ปากแห้งจนกลืนลำบาก เหมือนโลกทั้งใบเงียบไปหมด เขาก้าวตามเธอ แต่เท้าเหมือนหนักขึ้นทุกก้าว ลมเย็นพัดผ่านราวกับมีมือ invisible จับแขนเขา เสียงฝีเท้าเธอชัดเจน แต่เสียงของเขาเองแทบไม่ได้ยิน รอบตัวเหมือนเปลี่ยนไป อาคารและถนนคุ้นเคย กลับกลายเป็นเงามืดและหมอก แสงแดดส่องทะลุเมฆหนาเป็นริ้วๆ ทุกอย่างดูไม่จริง เหมือนฝันกลางวันที่ไม่อยากตื่น คุณรู้ไหมว่าคุณโชคดีมาก เธอกระซิบ เสียงเย็นเหมือนน้ำแข็งทำให้เขาสะท้าน เพราะคุณช่วยฉันโดยไม่รู้ตัว เขาสับสน ช่วยฉัน เขาแทบไม่เข้าใจ แต่สายตาของเธอยังคงตรึงเขา ดวงตาเย็นเยียบแต่ชัดเจน ราวกับมีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ แล้วเธอก็หันไปทางตรอกเล็ก ที่เขาไม่เคยสังเกต หมอกลอยปกคลุม แต่เธอก้าวเข้าไปอย่างมั่นใจ และเขาก็เดินตาม แม้ใจจะเต้นแรงจนเกือบระเบิด ตรอกนั้นมืดและคับแคบ กลิ่นอับชื้นลอยมา เหมือนมีใครอยู่แต่ไม่มีใคร เสียงฝีเท้าตัวเองดังก้องทำให้ใจเขาสั่น คุณทำไมถึง เขาพยายามถาม แต่เธอไม่ตอบ เพียงหมุนกลับมามอง สายตาเย็นจนเหมือนหยุดเวลา ทันใดนั้น หมอกหนาล้อมรอบ ทุกอย่างเงียบ ยกเว้นเสียงหัวใจเขา ตุบตุบตุบ เหมือนกำลังเต้นอยู่คนเดียวในโลก แล้วเธอก็หยุด มือเธอยกขึ้นช้าๆ รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ เย็นและลึกลับ เขาสัมผัสได้ถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนหัวใจเขาถูกล็อกไว้ คุณจะ เขาถามเสียงสั่น แต่คำตอบกลับมาในรูปแบบอื่น รอยยิ้มของเธอ มันบอกเขาได้ทุกอย่าง แต่ก็ไม่บอกอะไรเลย หมอกหนาเริ่มพัดไป เผยให้เห็นประตูเก่าแก่ ทำด้วยไม้และเหล็กสนิม เหมือนถูกทิ้งร้างมานาน และเธอก้าวเข้าไปข้างใน แล้วเธอก็หันมามองเขา รอยยิ้มของเธอ เหมือนคำเชิญให้ก้าวเข้ามาในโลกที่เขาไม่รู้จัก เขาได้ยินเสียงตัวเองเต้นแรง แต่ขากลับขยับช้า เหมือนแรงบางอย่างกดไว้ เขาไม่รู้ว่าโลกจริงหรือฝัน แต่รู้เพียงว่า ทุกการก้าวเข้าไปจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เขาหยุดยืนหน้าประตู หมอกล้อมรอบ ร่างเธอหายไปในความมืด และเขารู้สึกถึงความกลัวและความอยากรู้ เข้ามาในหัวใจพร้อมกัน แล้วร่างของเธอก็ปรากฏอีกครั้ง แต่คราวนี้ใกล้มาก ดวงตาเย็นเยียบจับเขาไว้ ราวกับจะบอกว่า ไม่มีทางหวนกลับ ร่างของเธออยู่ใกล้จนเขาแทบสัมผัสได้ ดวงตาเย็นเยียบเต็มไปด้วยความลึกลับ เหมือนสามารถอ่านทุกความคิดในหัวเขา หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด คุณคือใครกันแน่ เสียงเขาสั่นเครือ แต่เธอกลับไม่ตอบ เพียงยืนเฉย และรอยยิ้มของเธอ เหมือนซ่อนความลับบางอย่างที่ทำให้เขาแทบลืมหายใจ เธอยกมือขึ้นช้าๆ ราวกับกำลังเรียกเขาเข้าไป เขาอยากถอย แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แรงดึงบางอย่างจากเธอ เหมือนมองเห็นได้แต่จับต้องไม่ได้ หมอกหนาเริ่มปกคลุมตัวเขา อากาศเย็นจนกระดูกสั่น แต่ภายในใจกลับร้อนระอุ ความกลัวและความอยากรู้ปะปนกันทำให้เขาไม่สามารถถอยกลับ คุณช่วยฉันโดยไม่รู้ตัว เธอกระซิบ เสียงนั้นเหมือนก้องอยู่รอบตัว มันทำให้เขาแทบทรุดลง เหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบหัวใจเขา เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว ร่างกายหนักอึ้งเหมือนเดินผ่านน้ำหนา หมอกปกคลุมจนเห็นเพียงเงาเธอ แต่สายตาของเธอยังคงตรึงเขาไว้ เหมือนเธอรู้ทุกอย่าง แม้แต่สิ่งที่เขาไม่อยากให้ใครรู้ ทันใดนั้น ประตูไม้เก่าเปิดออกเอง เสียงดังเอียดเหมือนดึงเวลาให้ช้าลง เธอก้าวเข้าไปข้างใน และเขาก็รู้สึกถูกดึงเข้าไป แม้ไม่เต็มใจ ด้านใน ทุกอย่างมืดสนิท กลิ่นฝุ่นและความชื้นกัดจมูก แต่เสียงหัวใจเขาดังก้องมากกว่าเสียงใด ตุบตุบตุบ เหมือนเตือนว่าเขากำลังเดินเข้าสู่สิ่งที่ไม่อาจกลับออกมา เธอเดินไปข้างหน้า แต่เงาของเธอไม่สัมผัสพื้น เหมือนลอยอยู่เหนืออากาศ และทุกก้าวของเธอ ดึงเขาเข้าไปใกล้มากขึ้น เขาแทบหายใจไม่ออก คุณผมไม่เข้าใจ เขาพูดเสียงสั่น แต่คำตอบกลับมาเพียงรอยยิ้ม รอยยิ้มที่เย็นจนทำให้เขารู้สึก เหมือนถูกอ่านใจ และถูกตัดสินในเวลาเดียวกัน ประตูอีกบานปรากฏตรงหน้า ทำด้วยเหล็กสนิม เหมือนผ่านเวลามานับร้อยปี หมอกหนาพัดเข้ามา ปกคลุมทุกสิ่งรอบตัว แต่เธอก้าวเข้ามาอย่างมั่นใจ และเธอหันมามองเขาอีกครั้ง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความลับ และความลึกลับนั้นทำให้เขาแทบสุด เขารู้ว่าตอนนี้ ไม่มีทางหวนกลับ ทุกก้าวข้างหน้าจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล รอยยิ้มของเธอ และแรงดึงบางอย่างทำให้เขารู้ว่า เขาไม่ใช่เพียงแค่ผู้ช่วย แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวลึกลับนี้ ที่เขาไม่สามารถหนีได้ หมอกหนาแผ่เข้ามาอีกครั้ง และเสียงหัวใจเขา ดังสะท้อนทุกมุมมืด เขาเงยหน้ามองเธอ และรู้ สิ่งที่เขากำลังเผชิญ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป เขาหยุดยืนหน้าประตูเหล็กสนิม มือเย็นชาเหงื่อชุ่ม ลมหายใจของเขาหนักและตึง ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองตุบตุบตุบ เธอยืนอยู่ข้างหน้า ดวงตาของเธอส่องประกายลึกลับ เหมือนรู้ทุกความลับของเขา แม้แต่สิ่งที่เขาไม่เคยบอกใคร เข้ามาเถอะ เธอกระซิบ เสียงนั้นเย็นจนผิวหนังลุกเป็นดอก แต่เขากลับรู้สึกถูกดึงด้วยแรงบางอย่าง แม้ใจจะสั่นกลัวสุดขีด แต่ความอยากรู้กลับมีพลังมากกว่า เขาก้าวเข้าไป พื้นไม้เก่าเสียงเอียดทุกก้าว กลิ่นฝุ่นและความชื้นเข้าจมูก หมอกหนาลอยอยู่รอบตัว เหมือนเขาเดินอยู่ในโลกคนละมิติ ทุกก้าวที่เข้าไป ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ร่างเขาเริ่มสั่น เหมือนถูกแรงลึกลับจับไว้ เสียงหัวใจดังขึ้นทุกที จนเหมือนจะระเบิด เธอเดินนำไปข้างหน้า เงาของเธอไม่แตะพื้น เหมือนลอยอยู่เหนืออากาศ ทุกก้าวของเธอทำให้เขาแทบลืมหายใจ ประตูบานใหญ่ปรากฏตรงหน้า ทำด้วยไม้เก่าและสนิมเต็ม หมอกหนาพัดเข้ามา ปกคลุมทุกสิ่งรอบตัว แต่เธอก้าวเข้าไปอย่างมั่นใจ และรอยยิ้มของเธอ เย็นเยียบและลึกลับ เหมือนกำลังท้าให้เขาก้าวตาม เขาหยุด ใจเต้นแรง กลัวจนขาสั่น แต่ก็รู้สึกว่า ไม่มีทางถอยกลับ เธอหันมามองเขา สายตาเย็นและลึก เหมือนจะบอกว่า ทุกสิ่งที่เขากำลังเผชิญ เป็นเพราะเขาเลือกที่จะเข้ามา หมอกหนาเริ่มหนาขึ้น ทุกอย่างรอบตัวเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด แม้แต่เสียงหัวใจตัวเองก้องสะท้อนจนทำให้เขาหวาดหวั่น แล้วเธอก้าวเข้าไปในห้องใหญ่ ที่เต็มไปด้วยเงามืดและเสียงลึกลับ และเขาถูกแรงดึงบางอย่างบังคับให้ตามเข้าไป ทันใดนั้น แสงไฟสลัวจากเพดานส่องลงมา เผยให้เห็นใบหน้าของเธอชัดขึ้น ดวงตาเย็นเยียบแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ รอยยิ้มของเธอ ไม่ใช่รอยยิ้มของคนปกติ แต่ราวกับซ่อนความลับที่เขาไม่อาจเข้าใจ เขาหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรง กลิ่นฝุ่นและความชื้นผสมกับกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ ทำให้ทุกความรู้สึกสับสน ความกลัวและความอยากรู้ปะปนกัน จนเขาไม่รู้ว่าควรก้าวไปหรือถอยกลับ เธอก้าวเข้ามาใกล้ และหยุดตรงหน้าประตูอีกบาน ดวงตาเธอจับจ้องเขา รอยยิ้มเย็นเยียบยังคงติดอยู่ เหมือนกำลังรอให้เขาตัดสินใจ เขาอยากถาม อยากวิ่งหนี อยากรู้ว่าเธอคือใคร แต่ทุกคำพูดติดคอ ทุกก้าวขาเหมือนหนักจนเคลื่อนไหวไม่ออก และในความเงียบสนิทนั้น เขารู้สึกถึงแรงบางอย่าง ดึงเข้าไปในประตู เหมือนโลกภายนอกหายไป เหลือเพียงเขาและเธอ และความลับที่รอคอยเขาอยู่ด้านใน เขายืนหน้าประตูไม้เก่า มือเย็นชาเหงื่อไหลเต็มหลัง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก หมอกหนาล้อมรอบจนแทบมองไม่เห็นอะไร แม้แต่เสียงลมหายใจก็เหมือนถูกกลืน เธอหันมามองเขาอีกครั้ง ดวงตาเย็นและลึก ราวกับมองทะลุทุกความคิด ทุกความเหนื่อยล้า ทุกความกลัวที่เขาพยายามเก็บไว้ เข้ามาเถอะ เธอกระซิบเสียงต่ำ เย็นจนเส้นเลือดเขาแข็งทื่อ แต่แรงดึงบางอย่างในใจทำให้เขาก้าวเข้าไปอย่างช้าๆ แม้ทุกเซลล์ในร่างจะตะโกนให้ถอย ประตูไม้ค่อยๆเปิดออก เสียงเอี๊ยดดังสะท้อนในความมืด ภายใน เต็มไปด้วยหมอกหนาและเงามืด ร่างของเธอลอยอยู่เหนือพื้น และทุกก้าวของเธอ เหมือนชั่งน้ำหนักหัวใจเขา เขาเดินตาม แต่เท้าหนักเหมือนก้าวผ่านทรายหนา ทุกเสียงฝีเท้าของเขา ดังก้องเหมือนสะท้อนออกไปไกล แม้ร่างกายเต็มไปด้วยความกลัว แต่ความอยากรู้กลับผลักให้ก้าวต่อ หมอกหนาลอยเข้ามา กลิ่นฝุ่นชื้นและกลิ่นน้ำหอมเจือปน ทุกความรู้สึกของเขาสับสน กลัวและอยากรู้ปะปนกัน หัวใจเต้นรัวจนแทบลืมหายใจ ทันใดนั้น เธอก้าวไปหยุดตรงหน้าประตูอีกบาน ทำด้วยเหล็กเก่า รอยสนิมกัดกินขอบประตู แต่เธอเปิดมันเอง และมือเรียวชี้เชิญให้เขาเข้ามา เขาหยุด ใจสั่นระรัว สายตาของเธอ เต็มไปด้วยความลับ และแรงดึงบางอย่างทำให้เขาไม่อาจหันหลังกลับ คุณคือใคร เขาพยายามถาม แต่คำพูดติดคอ รอยยิ้มของเธอบอกทุกอย่าง แต่ก็ไม่บอกอะไรเลย หมอกเริ่มหนาขึ้น ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท แม้แต่เสียงหัวใจตัวเอง ก้องสะท้อนจนแทบแตกหู เขาก้าวเข้าไป และรู้สึกถึงแรงบางอย่าง ดึงเขาเข้าไปในห้องมืด ภายใน ร่างของเธอหายไป หมอกหนาและความมืดแทนที่ แต่เสียงหัวใจเขายังคงดัง ตุบตุบตุบ เหมือนเตือนว่าเขาเข้าไปสู่สิ่งที่ไม่อาจหวนกลับ ทันใดนั้น แสงสว่างสลัวจากเพดานส่องลงมา เผยให้เห็นใบหน้าของเธอ ดวงตาเย็นเยียบ รอยยิ้มลึกลับ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง และเขารู้ว่าชีวิตเขากำลังถูกผูกมัดกับเธอและความลับนี้ เธอเดินเข้ามาใกล้ และยกมือขึ้นช้าๆ ราวกับกำลังเรียกเขาเข้าไป เขาอยากวิ่งหนี แต่ขากลับขยับไม่ได้ ราวกับแรงบางอย่างตรึงเขาไว้ คุณช่วยฉันโดยไม่รู้ตัว เสียงเธอก้องอยู่รอบตัว เหมือนคำพูดนั้นก้องอยู่ในหัวเขา ทำให้เขาแทบสุด หมอกหนาปกคลุมทุกสิ่ง และความมืด เหมือนกำลังกลืนเขาเข้าไปทีละน้อย เขาเงยหน้ามองเธอ ดวงตาเย็นและลึก รอยยิ้มของเธอ เหมือนคำเชิญให้ก้าวเข้าไปในโลกที่เขาไม่เข้าใจ แต่ขณะเดียวกัน ก็เป็นคำเตือนที่เขาไม่อาจเพิกเฉย เขารู้สึกถึงแรงดึง ดึงเขาเข้าไปใกล้เธอ และหัวใจเต้นแรง ทุกก้าวข้างหน้า จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล หมอกหนาเริ่มพัดเข้ามาอีกครั้ง ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนละลายไป เหลือเพียงเขา และเธอ และความลึกลับที่รอเขาอยู่ด้านใน เขายืนนิ่ง หมอกค่อยๆจางลง ร่างของเธอปรากฏชัดขึ้น ดวงตายังคงเย็นและลึก แต่รอยยิ้มของเธออ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย คุณไม่จำเป็นต้องกลัวอีกแล้ว เธอกระซิบ เสียงอ่อนหวานราวสายลม ทำให้หัวใจเขาค่อยๆสงบลง เขาเริ่มก้าวเข้าไปใกล้ แต่คราวนี้ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเข้าใจบางอย่าง เหมือนเธอกำลังบอกเขาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด คือบทเรียนและโอกาส รอบตัวเริ่มสว่างขึ้น แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่า หมอกจางลงเผยให้เห็นทางออก เขาสัมผัสถึงความอบอุ่น และกลิ่นน้ำหอมของเธอ ไม่ใช่ความน่ากลัวอีกต่อไป ขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง เธอกระซิบก่อนเงยหน้ามองเขา สายตาเธออ่อนโยน ราวกับกำลังบอกลา แต่ก็เต็มไปด้วยความเข้าใจ เขายิ้ม และรู้สึกถึงความสงบ ทุกความเหน็ดเหนื่อยความยากจน และความกลัวที่เขาแบกมาทั้งวัน ตอนนี้กลายเป็นสิ่งเล็กน้อย เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ เธอก้าวถอยกลับไปหนึ่งก้าว และหมอกรอบตัวค่อยๆจางหาย เสียงหัวใจเขาเต้นปกติอีกครั้ง และร่างกายกลับมารู้สึกเต็มแรง ก่อนเธอจะหายไป เธอเหลือรอยยิ้มอ่อนๆไว้ และเสียงกระซิบเบาๆ ชีวิตมักเริ่มใหม่ในช่วงเวลาที่เราไม่คาดคิด เขาหยุดยืน มองไปยังทางออก ใจเต็มไปด้วยความสงบ และความหวัง รู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น จะเป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวต่อไป แสงแดดอบอุ่นสาดลงบนเขา หมอกและความลึกลับทั้งหมดเลือนหายไป เหลือเพียงความสงบและโลกที่กลับมาเป็นปกติ แต่ในใจเขา เรื่องราวนี้จะยังคงตราตรึง และเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล